ทีนี้ถ้าในเครื่องพื้นที่เต็มนะครับ จะไม่สามารถลงอะไรเลยนะครับ ท่านจะต้องทำการรีเซ็ตเครื่อง ในการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม Enter แช่ไว้แล้วก็กดปุ่ม power นะครับผม ผมปิดเครื่องก่อนนะครับผมสมมติว่าผมปิดเครื่อง ทีนี้เราจะรีเซ็ตเครื่องครับ ให้กดปุ่ม power แช่ไว้ แล้วก็กดปุ่ม enter ด้วยนะครับ กดพร้อมกันนะ กดปุ่ม enter แช่ไว้แล้วกดเปิดเครื่องครับผม ใช้มือโทรศัพท์จับครับ กดเปิดเครื่อง นะครับ พอกด enter แช่ไว้ แล้วก็กดปุ่ม power เปิดเครื่อง พอเปิดจอขึ้นมามันจะขึ้นคำว่า reset ให้ท่านกดปุ่ม yes นะครับผม กดปุ่ม yes ปุ๊บ มันก็จะทำการ reset เครื่อง จังหวะที่อยู่ในเครื่องก็จะลบลงหมด นะเราจึงจะลงจังหวะเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ reset เครื่องก็ทำแบบนี้ครับผม ต่อไปเราก็ทำการลงจังหวะใหม่ครับผม ลงจังหวะใหม่ก็กดที่ list นะครับ กดที่ list กดที่ list รอสักครู่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ปุ่ม list อีกครั้งหนึ่งครับ จะมีคำว่า option ให้เลื่อนเครื่องหมาย ตัวนี้นะครับ ตัวล่างครับลงมาครับผม เลื่อนลงมาคำว่า disk load นะครับ จากนั้นกด enter ครับ pattern กด enter อีกรอบหนึ่ง นะครับ มันจะมีจังหวะให้เลือก สมมติว่าผมจะเลือกไปที่จังหวะ โบเลโรกับ slow นะครับผม เมื่อได้แล้วจังหวะแล้วกด enter ผมจะเอาลงที่ช่อง100ก็กด enter ต่อไปนะครับผมก็จะรอสักครู่ ท่านลงอย่างนี้ไปจนกระทั่ง memory เต็มหรือว่าครบทั้ง10ช่องนะครับผม ครบทั้ง10ช่อง นะครับ อันนี้แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปกดอีกรอบหนึ่งเพื่อจะโหลดลงช่องที่2ช่องที่101กดปุ๊บเมื่อกี้000ต่อไปเมื่อกี้01ต่อไป02 02 begin rumba กด enter ต่อไปก็เปลี่ยนเป็น101กด enter กดต่อโหลดต่อไปครับ เมื่อกี้เรา1ลง10ลงช่องที่2แล้ว ต่อไปจังหวะที่3 3ก็จะเป็นหมอลำนะที่ผมลงไว้ตรงนี้ กด enter ลงที่0ลงแล้ว1ลงแล้วต่อไปลงที่012จังหวะที่3ตรงนี้ กด enter ต่อไปจังหวะที่4จังหวะที่4ดิสโก้ จังหวะที่4ลง 4ต่อไปจังหวะที่5ลำซิ่ง ที่5ต่อไปจังหวะที่6ลงที่6ถ้าเต็มมันจะบอกว่า memory full ครับผม ต่อไปจังหวะที่7ลงห้องที่7ต่อไปจังหวะที่8ลงห้องที่8ต่อไปจังหวะที่9ลงห้องที่9ห้องสุดท้าย นะครับ Memory full ไหมลงมาได้แล้วได้แค่8นะ Memory full เรากดยกเลิกเราก็กดดีดออกไปครับผมปุ๊บมันก็เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้การจะเล่นจังหวะเราก็ต้องกดไปที่ rhythm จังหวะมันจะเริ่มจากห้อง กดเครื่องหมายลบมาที่หนึ่งตรงนี้นะครับ จังหวะที่เราลงไปนะครับผมเนี่ย Memory low ทีนี้เวลาเราจะกดคอร์ดนะครับตรงนี้จะต้องกดไปที่ finger นะครับผม รีเซ็ตทุกครั้งนะครับมันจะต้องมากด finger ใหม่นะครับกดเล่นได้เลยครับจังหวะที่1 โอเค นี่ดีครับผม จังหวะดี โทนเลือกโทนนะครับเลือกเสียงให้เลือกโทนก่อนนะครับผม แล้วเลือกเสียง เปลี่ยนจังหวะครับเปลี่ยนจังหวะก็ต้องกด Return ก่อนนะครับผม เปลี่ยนจังหวะไป รีเซ็ตจังหวะความเร็วก็กดเครื่องหมายตรงนี้พร้อมกันนะครับผม เปลี่ยนจังหวะดูครับ ช้า โก้ เปลี่ยนจังหวะได้ ครับโอเคนะครับนี่คือการ รีเซ็ตเครื่องและการจังหวะต่างๆอย่างง่ายๆครับ